ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะฮะเพื่อนข้างบ้านนะฮะมาเล่าให้ผมฟังว่าเมียเขาใจดีมากเลยนะครับตอนนั้นนะเมียเขาท้องแก่เจ็ดแปดเดือนแล้วใกล้คลอดแล้วล่ะแต่ผัวดิอยากมีอะไรกับเมียแต่ทำไม่ได้เมียเขาเลยสงสารด้วยความใจดีให้เงินผัวสามพันไปเที่ยวผู้หญิงโอ้ยผัวมันก็ดีใจถือเงินสามพันออกจากบ้านไปเจอน้องเมียน้องเมียถามพี่กำลังจะไปไหนนะ บอกว่าเนี่ยพี่สาวเธอให้เงินพี่มาสามพันให้ไปเที่ยวผู้หญิง อ๋อน้องเมียเลยบอกพี่เอางี้ไหม หนูคิดพี่แค่พันห้าพอ เออพี่ไม่ต้องไม่ต้องออกไปเที่ยวไกลด้วยเฮ้ยมันก็คิดดิเงินสามพันเว้ยไม่ต้องจ่ายจ่ายแค่พันห้าและได้ล่อน้องเมียด้วยเออมันก็เลยตกลงเอาปุ๊บมันก็เสร็จสับจ่ายน้องเมียไปพันห้าเหลือเงินอีกพันห้าด้วยความดีใจเอาเงินกลับไปฝากเมียเอาไปคืนเมียเมียก็ถามอ้าวทำไมพี่เงินเหลือพันห้าล่ะไม่ใช่สามพันเหรอบอกอ๋อ พอดีไปเจอน้องสาวเธอน้องสาวเธอคิดแค่พันห้าพี่ก็เลยเหลือพันห้ากลับมาคืนเธอโอ้โหแค่นั้นแหละเมียมันโมโหด่าใหญ่เลยด่าโอ้โหด่ายันบ้านแตกเลยมันด่าไอ้มันก็เลยสงสัยอ้าวน้อง ก็ดีแล้วนี่พันห้า เธอเงินเหลือพันห้าเธอไปด่าน้องเธอทำไม มันเลยสวนกลับไม่ด่าได้ไงล่ะพี่ ที่ตอนมันท้องนะกับผัวมันน่ะ ฉันยังไม่เคยคิดสักบาทหนึ่งที่กับพี่มันคิดพันห้าจะไม่ฉันด่าได้ไง <laughs>